ด้วยศรัทธา
สวัสดีครับพี่น้องยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องช่างศิษฐ์ลำเพลิน Official นะครับ
อ้าวมานี่มานี่พระเอกผมมานี่หายไปอีกแล้ว มานี่มาหาผมก่อน ไปไหนแล้วเตี้ยเตี้ยมานี่หายไปแล้วไม่เป็นไร เลยครับบรรดาท่านสาธุชน เสียงโชคใจงามหน่อย พอเห็นตลาดตกแต่งเรียบร้อยสวยงามครับวัดศรีมารักษาเทวาของเรา เมื่อสักครู่นี้สาวน้อยเพชรบ้านแพงมาหลอกหลอกลงมาเรืองนะ
นี่หลวงปู่นะครับพี่น้อง นี่ครับเป็นงานประจำปีนะครับ ปิดทองหลวงพ่อเรืองนะครับประจำปีพี่น้องเป็นงานประจำปีครับ
เชิญครับ บรรดาท่านสาธุชนผู้ใจบุญใจกุศล เมื่อสักครู่นี้งดไปนิดหนึ่งนะครับ งดลานกลางบุญเพราะว่า สาวน้อยเพชรบ้านแพง
สวยงามครับพี่น้องได้มาสักการะครับ
สักการะหลวงพ่อเรือง
ได้มีโอกาสไปเห็นหลายๆที่ครับพี่น้องแล้วก็ได้ไปทำบุญครับปีนี้นะครับ
มาแลก
ปีนี้ครบเก้าวัดแล้วนะครับปิดทองฝังลูกนิมิตนะครับ สำหรับฤดูกาลนี้ทุกฤดูกาลฤดูกาลเมื่อกี้นี่บ่ถึงครับ
ปีก่อน
ได้แค่ หกหรือเจ็ดวัดนี่นะครับ สำหรับการปิดทองฝังลูกนิมิตนะครับ
มาแล้ว มาจากไหนใกล้ไกล
วังบัวทองนะครับหลวงพ่อเรืองนะครับ
มาบูชาดอกไม้ธูปเทียน
เป็นงานประจำปีของ
รองรับ
ชาวกบินทร์บุรีครับพี่น้อง
เพื่อน้อมสักการะ ปิดทององค์พระพุทธ
เดี๋ยวพาพี่น้องไปเบิ่งบรรยากาศด้านหน้าทางเขาครับ พี่น้องบรรยากาศภายในงานครับ ก็กำลังนั่งไหลเข้ามาครับพี่น้อง
มีลูกชิ้นทอดแล้วก็ปลาเทศค่ะ
เส้นเท่าไหร่ครับ
อันเส้นละสามสิบบาท อันนี้เส้นละ ไม้ละสิบบาท เอามาเส้นเหรอคะ
อ่ะ บรรยากาศครับพี่น้อง กำลังคึกคักครับกำลังกำลังคึกคักนะครับกำลังกินข้าวกินน้ำมากำลังออกมาครับกำลังลังไหลกันออกมานะครับ
ยี่สิบบาทครับเปิดละยี่สิบบาท
บ้านนี้มีอย่างกันเนาะพี่น้อง
ท่านใดไม่มีตังเงินสดครับเราสแกนได้
อ่ะ ของรางวัลมากมายเลยครับสำหรับ
สแกนได้ครับ
จกไหนะครับล้วงไห
เงินร่วมทำบุญกับทางวัดครับผม
ออกทุกรางวัลนะครับ เดี๋ยวพาพี่น้องไปจกไหครับรุ่นเสี่ยงดวงกันครับ วันละยี่สิบบาทนะครับเสี่ยงดวงทำบุญ ของรางวัลมากมายเลยครับ
ลงลงลงไปฟังขออนุญาตใช้เสียงนะครับสำหรับวันนี้ค่ำคืนนี้นะครับ กราบสวัสดีนะครับพ่อแม่พี่น้องนะครับบ้านใกล้เรือนเคียงนะครับ
นี่ครับพี่น้อง เปิดเพลงลิขสิทธิ์เลยครับ
หรือว่าอำเภอใกล้ๆนะครับจังหวัดใกล้ๆที่เดินทางมาไกลนะครับวันนี้มาชม มหรสพครับวันนี้วันแรกครับคืนแรกครับกับ งานประจำปีวัดวังบัวทองนะครับเรามีอย่างนี้ทุกปีนะครับความสนุกสนานนะครับความรื่นเริงสำหรับ งานวัดประจำปีครับ ก็ทุกปีนะครับก็พบกับพวกเรานะครับ
อ่าเชิญนะครับ ซ้ายมือนะซื้อบัตร ซ้ายมือซื้อบัตร ขวามือนี่ ล้วงอย่างเดียว
โมโหเพลงลิขสิทธิ์หรือไม่ครับพี่น้องเปิดเพลงลิขสิทธิ์อีกแล้วครับ นะครับพี่น้องไปท้ายด้านหน้าบ่ได้เลยครับ มีแต่เพลงลิขสิทธิ์ครับ อะไร
ก็บายบาย
นี่ยัง
ปีนเสียงห้อนแหม่
ไปยังเกาะ
มันหักออกคะแนน
นี่มันของไม่ยังเขาเลย
ไอ้แม่ ออกคะแนน แล้วก็จะมาวางมาให้เด้อ
เออถ่ายคลิปนี้กัน พี่น้องความสวยของงามด้านหลังเวทีครับ
ที่รองรับศรัทธาจากท่าน จะมากน้อยหน่อยนิดบอกเลยครับว่าท่านจะ รับบริการกี่บาทกี่
ตอนนี้ เอฟ ซี เฮา
กรรมการรองรับ
เอฟ ซี กำลัง
จากท่าน
ซื้อบัตรจองตั๋วเข้ามาครับบัตรราคาหนึ่งร้อย หกสิบบาทนะครับ
จะแลกเหรียญเปลี่ยนแบงค์บอกเจ้าหน้าที่เลยนะครับ วันนี้มีแบงค์ใหญ่แบงค์ ล็กหรือจะถูกกดแม้ใหญ่ก็ไม่เป็นไรเนาะพ่อเนาะและก็บุญนี่อยู่ที่ศรัทธา
ระหว่างรอนะครับ รอ check sound ครับพี่น้อง
จะมากน้อยเพียงไรเราเอาราคาใจมาเป็นที่ตั้งอยากเป็นคนดีมีวาสนาก็ต้องคุณนาตั้งใจทำนุบำรุงพระพุทธศาสนา
ยังช่วงหัวค่ำอยู่ครับ
ท่านบอกว่าบ้านของวัดได้พัฒนาสงคราจิตสิ่งใดที่ติดขัดจะแก้ไขบ้านของวัดพัฒนาพร้อมหน้ากันไป
ติดหมดแล้วครับ
บ้านของเราก็ดีวัดก็สมาที่สาธุนะครับ เป็นระยะเวลาทั้งปีในคณะกรรมการ มงคลพิธีอยู่ตรงนี้นะครับ ท่านบอกว่าที่วัดแห่งนี้ความมั่นคงถาวร ยังเป็นโบสถ์ที่มีดี คนมาแลครับ จากความ ถาวร ว่าปฏิบัติถาวรวัดให้เจริญรุ่งเรืองต่อไป ปัจจัยของ ทั้งหมดที่เลยนะครับต่อเนื่องจากแล้ว การ ประตูกันหน่อยเพื่อ ถาวรวัด เพื่อประการใด สิ่งต่างๆที่ทำนี่จะต้องทำหมดใจก่อนนะครับ ไม่ใช่หัวใจออกมาใจก็ไม่ใช่ครับ ถามไทยเพราะปัจจัยของท่านได้มาจากพี่น้องรองรับศรัทธาบุญ เอามาจากหยาดเหงื่อแรงงานของท่านนะครับผมยอมรับนะครับสิ่งต่างๆในหลักธรรมคำสอนบอกว่าไม่เชื่ออย่าลบหลู่
ขอบคุณครับพี่น้อง ขอบคุณทุกกำลังแรงใจ
เราจึงจะต้องกำหนดให้ถูกต้องไปตามทำนองคองธรรม
ขอบคุณทุกการติดตาม ขอบคุณทุกการรับชมนะครับ ชมแล้วกดไลค์กดแชร์นะครับพี่น้องสำหรับคลิปนี้
สิ่งต่างๆเหล่านั้นก็จะเจริญทั้งครอบครัวและ
สวัสดีจ้า